ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามบนหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเราเนาะใครนะครับที่มีผู้ติดตามโปรไฟล์น้อยๆนะครับอยากจะเพิ่มยอด Follow ให้กับ Account ของตัวเองก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็เดี๋ยวลิงก์ผมได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ในคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้ครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะครับเขาก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วกดสมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเนาะ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเขาก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยนะครับหลักๆก็จะมีทาง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกันแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับหลักๆเนาะเดี๋ยวผมก็จะใช้ในด้านของเพิ่มผู้ติดตามราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันแล้วก็บริการตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาบริการที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับเขาก็จะมีหลากหลายหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยเนาะเพื่อนๆถูกใจบริการไหนก็สามารถเลือกบริการนั้นกันได้เลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะใช้ในด้านของบริการตัวที่สองก็แล้วกันลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์โปรไฟล์ที่อยากจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับไปวางใส่หน้าเว็บไซต์กันได้เลยเนาะจำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวนหนึ่งร้อยผู้ติดตามของเรานะครับก็ตกอยู่แค่เก้าบาทเองเนาะเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน ได้แล้วของซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยเนาะก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเพื่อนๆนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์เขาก็จะมีอยู่สี่ช่องทางในการชำระเลยนะครับก็จะมีทางพร้อมเพย์ True Money Wallet อั่งเปา Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซี เข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีไม่คนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมนะครับเกินห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้ว เขาก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถมาดูกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีมากกว่า เจ็ดร้อย กว่าเรื่องเลย มีทางภาคไทยซับไทยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนว่างๆก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยนะครับ ทางเว็บไซต์เขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้ว ใครที่หาบริการไม่เจอก็สามารถมาหาดูหน้านี้กันได้เลยนะครับ ก็บริการต่างๆของเว็บไซต์เขาก็จะมีนี่นะครับคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วย เพื่อนๆก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านหรือกดสั่งซื้อกันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆให้ติดปัญหาเนาะอ่าถูกแล้วเนาะติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินสอบถามปัญหาแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีอ่าช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วก็อย่าลืมเนาะ add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินกันได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่เพื่อนก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้เขาก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาแล้วก็ให้เราใส่เลขออเดอร์ของคุณใครนะครับที่มีความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือว่าหลักฐานต่างๆก็สามารถกดแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาหลังจากนั้นให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูผู้ติดตามของเราดีกว่าว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังตอนนี้ผู้ติดตามของเราก็มีแค่เก้าสิบสี่คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะอ่ะหลังจากที่เรากดรีเซ็ตไปแล้วนะครับตอนนี้ผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาเป็นสองร้อยยี่สิบสี่คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เราใส่เป็นเว็บไซต์แค่หนึ่งร้อยคนเองเนาะก็ทางเว็บไซต์เขาทำการแถมยอดมาเยอะมากเลยนะครับเป็นอะไรที่คุ้มค่าและใจดีสุดไปเลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยเนาะแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนคุณเติมมาต่ำระบาขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่ลิงก์นะครับผมก็ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ